เราทำร้านออกมาภายใต้แนวคิดสร้างบรรยากาศให้อบอุ่น เป็นกันเองเหมาะสำหรับครอบครัวเพื่อนฝูง หรือว่าคนที่เขารักได้ใช้เวลาร่วมกันผ่านมื้ออาหาร จึงเกิดเป็นร้านอาหารยองจูแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพีทนะครับ เป็นเจ้าของร้านอาหารยองจูสาขาสุราษฎร์ธานีครับ ถึงแม้ว่ายองจูของเราชื่อจะเป็นภาษาเกาหลีนะครับ แต่เรายังให้บริการอาหารญี่ปุ่นด้วย แล้วก็เมนูอื่นอีกกว่าร้อยรายการ จุดเด่นของอาหารญี่ปุ่นร้านเราเลยก็คือ ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนำเข้ามาจากต่างประเทศครับ ส่วนเสน่ห์อาหารเกาหลีของเราก็คือ เครื่องปรุงรสที่มีความโดดเด่นต่างจากร้านอื่น เช่น น้ำซอสที่ใช้ในการผัด น้ำซุปที่มีความกลมกล่อม แล้วก็ผักสดผักดองต่างๆ ที่มีความสดใหม่ครับ ถ้ามาถึงร้านแล้วเมนู signature ที่อยากให้ลูกค้าได้ลองทานเลยก็คือโฮซัม หมูสามชั้นที่นำมาต้มสไตล์เกาหลี กินกับกิมจิและผักสดต่างๆ จาจังยอง เป็นเส้นบะหมี่ราดด้วยซอสเต้าเจี้ยว สูตรพิเศษของทางร้าน หอยนางรมเกาหลีนำเข้า บิบิมบับข้าวยำเกาหลี กิมจิบกกึมบับ ข้าวผัดกิมจิ กินกับไข่ข้นร้อนๆ แซลมอนคาบูโตนิ ซุนดูบู ซุปเกาหลี หมูทอด ซอสผัดเปรี้ยวหวาน หรือที่เรียกว่าคิมพิทัง ทานได้ทุกวัยครับ หากใครที่กำลังมองหาร้านอาหารที่มีบรรยากาศอบอุ่น เป็นกันเอง ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ ราคาไม่แรง เราขอแนะนำร้านยองจูสาขาสุราษฎร์ธานีครับ ให้บริการทั้งอาหารเกาหลีและอาหารญี่ปุ่น อร่อยจบครบที่ยองจูนะครับ อยู่ติดกับธนาคารกสิกรไทย สี่แยกแสงเพชร ในตัวเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งครับ สายเซลฟี่ก็มาได้นะครับ